ก็จะมีัสั่งคือเครื่องใช้เชิงเสมที่สองชั้นนะซึ่งทำะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็มีส่วนผสมที่มีที่ห่งชองท่มีว้ที่หัวไหล่ที่ัว